หน่วยหลอนหน่วยหลอนบอกแล้วไงไม่เกี่ยว
ลุงหล่น อย่าลุง
หน่วยหลอน
ลุงหล่นสมชายขอร้องอย่าลุง
อย่า อย่า อย่า
ลุงหล่นอย่า
หน่วยหลอน
อย่า
อย่าเลยลุงสงสารน้อง
อย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเลยลุง
อย่าปล่อย ปล่อยมันนะ
กูก็หลงกลัวไปเถอะ
สมศักดิ์
กลัว ไม่มีอะไรหรอกกลัว
เจ้าปล่อยพี่ไปแล้ว พอใจแล้วหรือยังน้องกลับไปเถอะพี่ไม่อยากมีเรื่องพอมีเรื่องทีไรพ่อกับแม่ก็มาตีพี่ตลอด
เฮ้ย
กลับไปเถอะ
ไอ้ชายฟังกูให้ดีนะเว้ย
พี่ขอได้สมศักดิ์
มึงไม่อยากมีเรื่องไม่เป็นไรแต่ว่ากูสมศักดิ์อยากมีเรื่องว่ะ
สมศักดิ์
โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาครับเอาไปห้ามไปโดนล่ะเฮ้ย
ปล่อยพี่
ยังไม่ได้จับเลย
เหรอ อายจุง
สมศักดิ์ น้องต่อยพี่ไปสองครั้งแล้วนะ พอได้แล้ว เลิกเล่นได้แล้วพี่ไม่สนุกด้วย
ก็ได้
กลับไปเถอะ
ไอ้สมชาย
ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง
กลับก็ได้เว้ย
พี่ให้อภัยเจ้าไม่ได้แล้วนะ
<laughs> กูกลับก็ได้ไม่แกล้งมึงก็ได้
เออ
แต่ก่อนที่จะกลับเนี่ยเว้ยขออีกหมัดนึงถูกวะ
สมศักดิ์
เฮ้ย
นี่กูเหนื่อยแล้วนะ
ไหนๆก็ลงมาแล้วอ่ะจะรีบกลับมาอยากมีเรื่องว่ะ
กูเหนื่อยแล้วนะ
พี่บอกให้เจ้าฟังไม่รู้เรื่องได้ยังไง
กลับไปเลย
ทำไมนิสัยแบบนี้
เฮ้ยไอ้สมชายมึงอย่าช้า รีบโดดเข้ามาสู้กันให้กูเด็กกล้า กากันเรามา วัดกันความเก่ง เฮ้ยมึงมาเล่น กับตัวโกงมึงรอดตายโหง มึงเฮง
สมศักดิ์
กลับไปเลยหาแต่เรื่องวันๆนั่นนะมึงอะ
ไม่กลับเว้ยวันนี้อยากมีเรื่องน้อยหล่นไม่เกี่ยว
ฟ้องพ่อแม่งเลย
ไปฟ้องเลย
ร้องบอกสมศักดิ์จงพักก่อนอย่าใจร้อน น้องรัก
หาแต่เรื่อง
กูไม่ใช่น้องมึงเว้ย
พี่ไม่ได้กำหนดเรื่องยศศักดิ์ บอกน้องรัก อย่าเร่ง
ใช่น้องมึง
พี่สมชายไม่ใช่สัตว์ที่จะมากัด กันเอ
ปากดีไหลสมชายมึงกับกูมาดู
ง
ไอเด็กเวร
เฮ้ยไรรู้ไหมหล่อน
ต่อยแม่งเลย
อะไร
ไปกลับบ้านไปขึ้นบ้านไปเลยแล้วก็ไปเลย
เออ
แม่งหาแต่เรื่องหาแต่เรื่องเราก็เป็นน้องไอ้เป็นพี่มันก็ห้ามปรามมันหน่อยหน่อย โอ้ยไม่เป็นเลยเหรอ
โอ้ยห้ามยุ
สมศักดิ์ อย่าสั่งสอนตัวเองเข้ามาเลย
เอามีดมาจากไหนมึงเอามีดมาจากไหน
หนูรางวัลรางวัลแบบนี้ไอ้หนูหยุดสู้แป๊บนึง ยืนคอยนานแล้วนะครับ เอาแล้วครับ
ไปรับรางวัล
นี่ครับ
ไปรับรางวัลก่อน
ไปกระแทกหินได้นั่นซ้ำเลยครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับเจ้าภาพกองพาไปแสดงที่ จังหวัดไปแล้วครับขอบคุณครับ มอบรางวัลให้กับหลานชายนะครับ
ขอบคุณครับ
อะไร รับปะละปะลาย รับแล้วรับเล่ารับเล้าหรือ
ให้เขารับไปเลยเขาหัวหน้าเรา
รับไม่ว่าแล้วไม่มีสตุ้งสตัง
เฮ้ยลุกให้หยุดเลือด
อะไร ไหน
เลือด เลือด
เฮ้ย
สมศักดิ์
เป็นโรคอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เลือดเป็นสีดำ
เฮ้ย บ้าเลือด
เลือดเป็นสีดำ
สมชาย
สมศักดิ์พี่ไม่ได้ตั้งใจนะ
ทำหน้ากูแตก
พี่ขอโทษ
มึงไม่บอก มึงไม่บอกกูใส่แว่น
ทำหน้ามึงแตก
เลือดสีดำ
พี่ขอโทษนะ
กูยังเอาเรื่องนี้ ไปบอกกับพ่อกู
สมศักดิ์
มึงมาได้ลูกของพ่อไอ้สมชาย
สมศักดิ์เจ้าพูดอะไรนะ
ดาว
เอาวิตกอกตน ว่า เสียจริงหนอเรียกไอ้ลูกเอ้ยหลวงพ่อเอ้ยมันทรมานเอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยจะไปถาม แม่ดูเอ้ยให้รู้ความน้องประนามเอ้ยเจ้าสมชายเอ้ยอย่างไรกัน เอ้ยเจ้าเอ้ย
สมชายเดี๋ยวไปถามแม่เองถ้าแม่เองไม่ยอมบอกมาถามพี่เดี๋ยวพี่เป็นคนบอกเจ้าเอง
ใจ
ครับลูกอยู่กับพ่อ
แม่
พาสู้